สวัสดีครับทุกคนสวัสดี วันที่ 30 นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่มนะครับ ก็มีหลายๆคนถามว่าเฮ้ยทำไมชอบมาตอนดึกๆทำไมชอบอัดคลิปตอนดึกๆนะครับพอดีคือช่วงนี้ ผมสะดวกนะครับ ผมก็เป็นเวลาพักผ่อนของผมนะครับทำงานจนถึง 4-5 ทุ่มนั่นแหละ และตั้งแต่เช้าตรู่จนถึง 4-5 ทุ่มให้กับ พี่ๆนักขุดทุกท่านนะครับที่ได้ไว้ใจส่งเครื่องให้ผมซ่อมเหมือนเดิมครับวันนี้มาแบ่งปัน ความรู้ในส่วนของ เจ้าตัว Z11 และ Z15 ที่ได้เคยเกริ่นไว้ว่า จะพามาดู จุดตายของเขาจุดเสียของเขานะครับถามว่าทำไมผมต้อง ทำคลิปตัวนี้คือตรงนี้ต้องรีบทำคลิปให้ความรู้กับพี่ๆคนไหนนะครับที่ได้ถือเครื่องนี้อยู่เพราะว่าอะไร นะฮะ คือเขาจะมีจุดอ่อน ในวงจรที่ออกแบบมาเนี่ยจะมี อยู่ชุดหนึ่งเป็นชุดไฟ 12 โวลต์จะเป็นจุดอ่อนของเขา วงจรนี้ถ้าเสียขึ้นมาผมเองก็แก้ไขให้ไม่ได้ นะครับ ก็เลยนะครับต้องรีบออกมาให้ แบ่งปันความรู้ในส่วนของตรงนี้เพื่อที่จะพี่ๆคนไหนที่มีเครื่องจะได้แก้ทันนะครับ มาดูกันนะครับมาดูของ Z11 นะครับ 11 กับ 15 มันเหมือนกันนะครับมาดูตัว ที่มันระเบิดนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนมีเครื่องนะครับรุ่นนี้ Z11 หรือ Z15 ถ้าได้ระเบิด จุดแรกที่เขาจะระเบิดก่อนที่เขาจะลาม ก็จะอยู่ประมาณ จุดนี้นะครับไฟ Vin 12 โวลต์ นะฮะ ของ IC ชุดแรก นะครับ ของ IC ชุดแรก 12 โวลต์ก่อนที่จะแปลงไฟไปเลี้ยง ชิปไปเลี้ยงโหลดนะครับจะมีC 12 โวลต์อยู่ตรงนี้ NC เซรามิกนะครับมาดูตัวไหน นี่ จะเป็นชุดนี้นะครับตัวใหญ่เลยทั้งแถบนะครับตัวนี้ นะครับคือชุดนี้ของเขา จะรับไฟ 12 โวลต์ ส่วนมากนะครับ C เซรามิกเขาชอบช็อตในที่นี้หมายถึงว่า ตัวเขาเองเขาเสื่อมสภาพนะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆ ตัวเขาเองเขาเสื่อมสภาพพอตัวเขาเสื่อมสภาพปั๊บ ตัวเขาจะแตก ไม่อยากเจอเหรอ <laughs> คือตัวนี้ นะครับ คือชุดนี้นี่แหละ ตัวเขาจะแตก อ้าวตัวนี้ไม่โฟกัสอ้าวไม่เป็นไร เผื่อมันเลือกตัว เดี๋ยวเปลี่ยนตัวกัน นะครับ คือชุดนี้ เขาจะรับ 12 โวลต์มาก่อน นะครับ เขาค่อยจะแปลงไฟ ไปไหนแปลงไฟมาหาชิป ตัวเป็นแถวเนี่ยนะครับเป็นแถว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 พวกนี้นะครับ คือชุดนี้จะรับ 12 โวลต์มาก่อนแปลงไฟให้ตัวนี้ตัวนี้ค่อยแปลงไฟไปเลี้ยงชิป ซีเซรามิกพวกเนี้ย พอใช้งานไปนานๆเนี่ย การเสื่อมสภาพของเขาจะทำให้เขาแตกนะครับพวกเนี้ยเนี่ยตัวเล็กทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ทั้งแถบนี้นะครับ 12 โวลต์ พวกเนี้ยมันจะแตกพอมันแตกคือมันเป็นการ ช็อต ระหว่างไฟขั้วบวกกับไฟขั้วลบนะครับ ถามว่ามันช็อตแรงขนาดทำให้ ชุดนี้ไหม้ขนาดนี้เลยเหรอ ตอบว่าใช่ครับตอบว่าใช่เพราะว่าอะไร power supply ของเขานะครับไม่ว่าจะเป็น Z15 เห็นไหมครับตัวนี้เป็น Z15 การออกแบบวงจรมาจะลักษณะคล้ายๆกัน ถ้าพี่คนไหนถือ Z15 อยู่ ก็จะเป็นในส่วนของชุดตรงนี้ ชุดนี้ นะครับ ก็พี่ๆคนไหน ได้แกะทำความสะอาดก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมดูสีชุดนี้นะครับทั้งชุดเลยนะที่รับไฟ 12 โวลต์นะครับว่าตัวเขาแตกไหมโครงสร้างเขาผิดรูปไหม มีเศษอะไรแตกออกมาจากตัวเขาไหมตัวเขาบิ่นเขามีรูไหมนะครับอันนี้สำคัญนะครับดูชุดนี้ เป็นชุดหลักของไฟ 12 โวลต์นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาต่อในส่วนของที่ว่าเฮ้ยเวลามันช็อตมันระเบิดเนี่ย มันไหม้ขนาดนี้เลยเหรอ ไหม้ขนาดนี้ครับเพราะอะไรเพราะ power supply ที่เราใช้ 12 โวลต์ก็จริงนะครับกระแสนะครับแล้วแต่รุ่นนะบางรุ่นก็ 190 แอมป์ max 200 แอมป์ 250 แอมป์แล้วแต่พี่ๆคนไหนใช้ power supply นะครับ คือไฟ 200 แอมป์ขนาดไหนก็ขนาดเท่ากับว่าเรา เอาสายไฟ มาหนึ่งเส้นนะครับ เอาสายสีดำสายสีแดงเนี่ยไฟบวกไฟลบเนี่ยมาคีบต่อให้เขาช็อตหากันเนี่ย สายนั้นละลายนะครับร้อนแดงพลาสติกนี่ละลายออกนะครับลักษณะนั้นเลยนะครับ เป็นไปไม่ได้ว่า แผ่น PCB ขนาดนี้จะไม่ระเบิดจะไม่ละลายนะครับขนาดสายไฟใหญ่ๆยังแดงยังร้อนนะครับอันนี้ถือว่าเล็กน้อยมากพี่ดูสายไฟเขานะ แค่นี้เอง นี่ เล็กนิดเดียวเองนะครับ ทำไมมันจะไม่ร้อนมันจะไม่ขาดใช่ไหมครับ เนาะวันนี้นะครับพามาดูจุดสำคัญเลยนะครับพี่ๆคนไหนมีอยู่ในมือนะครับใช้งานมาให้เขาทำงานมาประมาณปีหนึ่ง8 เดือนปีหนึ่งแล้ว ก็อย่าลืมดูในส่วนของตรงนี้นะครับคือตัวผมเองนะ ต้องรีบออกมาอย่างที่บอกว่าถ้ามันได้เสียมันได้ช็อตมาแล้ว ผมเองแก้ไขให้ไม่ได้หรือพี่ๆครูบาอาจารย์ท่านไหนที่รับซ่อมอยู่ แก้ไขยากนะครับ แก้ไขลำบาก แล้วก็ถ้ามาลักษณะนี้ก็คือเราแก้ไขไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องออกมาให้แบ่งปันตรงนี้ก่อนนะครับเผื่อจะได้แก้ไข ได้นะครับ ถ้าเครื่องรุ่นนี้ ไม่เจอการ์ดนะครับช็อตหายอะไรหายอะไรพวกนี้นะครับ ให้ช่างผู้ชำนาญการดูแลให้เราก่อนนะครับเผื่ออะไร เผื่อมันจะเป็นอาการที่ผมว่า ทีนี้พอเขาระเบิดมันจะลามไปใบที่2ใบที่3นะครับ เสียมากเสียน้อยเขาเรียกอะไรนะ นั่นแหละครับ จากที่จะเสียน้อยๆมันอาจจะลาม ไปทั้งเครื่องนะครับทำ power supply เสียไปด้วย การ์ดอีก3ใบที่เหลือเสียไปด้วยอะไรประมาณนี้มันระเบิดใส่กัน เนาะ วันนี้ก็มาให้ความรู้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ